สวัสดีค่ะ วันนี้วัดคาเฟ่นะคะ ก็ได้มาเปิดสาขาใหม่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พิกัดร้านลูกค้าของเรานะคะ ก็อยู่ที่ตลาดนัดทางรถไฟเปลง ตำบลคลองอุดมชลจร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เราก็มาพร้อมกับแฟรนไชส์ชุดดี เป็นซุ้มขนาดใหญ่ สองคูณสอง เมตร ติดตั้งระบบไฟด้านใน พร้อมติดตั้งซิงค์ล้าง บุฝ้ากันร้อน พร้อมชุดตกแต่งป้ายชุดใหญ่ และวัตถุดิบอุปกรณ์การชงครบชุดพร้อมขายอีกมากกว่า หกสิบ รายการ อีกทั้งป้ายเมนูตกแต่งร้านมากกว่า แปดสิบ เมนู ในการเรียนการสอนเราก็จะสอนทุกกระบวนการทุกขั้นตอนการชงอย่างละเอียด ถึงไม่เคยมีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ พร้อมเทคนิคการขายเพื่อให้สาขาได้นำไปต่อยอดต่อไป ส่วนเรื่องรสชาตินั้นนะคะ เราก็การันตีได้จากลูกค้าเลยค่ะ
อ่ะอันนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้านะคะเดี๋ยวเราไปถามเนี่ยวันนี้มาซื้อเมนูอะไรคะ
อ่ากาแฟกับเอ่อ
ชานมเนาะอ๋อลองชิมค่ะอร่อยไหม
ชานมนะ
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของด้านแม่ค้ากันบ้างนะคะ
นี่นะคะ น้องก็กำลังชง น้ำอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามน้องกันนะคะ ว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกแบรนด์ของวัดคาเฟ่นะคะ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกแบรนด์วัดคาเฟ่คะ
เคยทานที่สาขาอื่นค่ะแล้วก็เลยเอามาเปิดที่หน้าบ้าน
อ๋อ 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 นะคะ ก็คือเคยลองชิมเนาะว่าอุ๊ยอร่อยก็เลยแบบพอเปิดร้านก็เลยอยากเปิดของวัดคาเฟ่เนาะนะคะ ตอนนี้น้องก็กำลังยุ่งๆอยู่เดี๋ยวเราให้น้องนะคะ ฝากร้านนะคะ ของน้องนะคะ เดี๋ยวน้องช่วยฝากร้านนิดนึงนะคะ
ร้านอยู่ก่อนข้ามทางรถไฟคลองเปงนะคะ อยู่แถวแถวบริษัทอีทอเวค่ะ ใครผ่านมาก็แวะได้นะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากร้านวัดคาเฟ่กาแฟโบราณสาขาใหม่นะคะ พิกัดร้านลูกค้านะคะ ก็อยู่ตรงตลาดนัดทางรถไฟเปลง ตำบลคลองอุดมชลจร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ